โดนหลอกกันไปกี่คนแล้วคะกับวันนี้สรุปจะแกล้งอำหรือว่าโกหกกันขำๆเนี่ยก็เฉลยด้วยนะคะ On this day April Fool Day 1 เมษายนค่ะ มีใครที่เคยโดนแกล้งหรือว่าโดนโกหกใส่ในวัน April Fool Day กันบ้างคะ ไม่ว่าจะมาจากเพื่อนแฟนหรือว่าครอบครัวก็บอกกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมันจะมีคนที่เขาโอเคแล้วก็ไม่โอเคมากๆนะคะกับการโดนโกหกใส่ จนบางทีเนี่ยก็เคืองเพื่อนตัวเองไปเลยก็มีนะคุณผู้ชม และในวันที่ 1 เมษายนของทุกปีเนี่ยก็เป็นวันที่คนทั่วโลกนะคะเขามักจะเล่นมุกตลกกันแกล้งกันหยอกล้อกันค่ะ เพื่อความสนุกสนานใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะหมายความว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถถือสาหรือว่าไปโกรธอะไรเขาได้เลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้มันคือวัน April Fool Day ไง ส่วนที่มาที่ไปของวันนี้เนี่ยนะคะจี้ยกมาตัวอย่างหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องราวที่คนเขาบอกว่าน่าจะใช่ที่มาที่สุดและนั่นก็คือเรื่องที่ฝรั่งเศสค่ะ ในยุคศตวรรษที่ 16 นะคะ ชาวฝรั่งเศสสมัยนั้นมีวันปีใหม่ตรงกับวันที่ 1 เมษายนค่ะ จนกระทั่งในปีคศ 1562 ค่ะโป๊ปสแกกอรีนะคะกำหนดให้ชาวคริสต์ทั่วโลกฉลองวันปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคมค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยข่าวสารเนี่ยมันส่งไปทางแบบคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยากมากแล้วก็นานมากๆนะคะ กว่าสารจะไปถึงเขา ก็ทำให้คนที่เป็นชาวนาหรือว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ห่างไกลเนี่ยไม่ได้รับข่าวสารนั้น แล้วเขาก็ยังมีความเชื่อว่าวันปีใหม่ก็คือวันที่ 1 เมษายนสิจะมาวันที่ 1 มกราคมได้ยังไง ฉันไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าได้ยินแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีมูลอ่ะมันดูไม่ใช่ข้อเท็จจริง ฉันจะฉลองวันที่ 1 เมษายนต่อไปค่ะ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ฉลองกันใช่ไหมคุณผู้ชมทำให้คนในเมืองเนี่ยก็ไปบูลลี่เขาค่ะ ใช้คำว่าบูลลี่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นที่มาของคำว่าเมษาหน้าโง่ค่ะ ไปบอกเขาว่าเนี่ยบอกแล้วแต่ไม่ฟังบอกแล้วแต่ไม่เชื่อ เอางี้ละกันวันนี้ก็เคาะให้มันกลายเป็นวันโกหกกันไปเลย แบบนี้คุณผู้ชม คือที่มาที่ไปแบบจี้อ่านครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าได้ด้วยเหรอ พอวันที่ 1 เมษายนนะคะ วนมาในทุกๆ ปีเนี่ยก็จะแกล้งโกหกกันหยอกล้อกันเหมือนแบบว่าวันนี้มันสร้างมาเพื่อการโกหกเลยคุณผู้ชม ซึ่งจากนั้นนะคะก็จะมีการเฉลยตอนท้ายว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแค่โกหกนะ ฉันไม่ได้พูดเรื่องจริงหรอกจนกลายเป็นที่นิยมทั่วโลกนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมมีหลายทฤษฎีเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับที่มาของวันนี้ อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าเราเนี่ยมักจะมีวันนี้เพื่อความสนุกสนานความบันเทิง โกหกกันเพื่อสร้างเสียงหัวเราะใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเล่นอะไรโกหกอะไรใคร หรือว่าหยอกล้ออะไรใครเนี่ยเราจะต้องอยู่ในกาลเทศะด้วยนะคะ ใจเขาใจเราค่ะ เล่นเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนที่ถูกพูดหรือว่าถูกกระทำได้ค่ะ On this day วันนี้วันอะไรเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชนค่ะ